ระเบียบหลัก คราวนี้เงินในการจัดสรรเงิน มันเป็นเรื่องของเกณฑ์การจัดสรรสมมติว่าถ้า เป็นเรื่องของ รายหัวประถมได้เท่าไหร่ม.ต้นได้เท่าไหร่ เขาจะจัดสรรเงินมาตามนี้แต่พอเราได้เงินมาก้อนหนึ่งเสร็จปุ๊บเราต้องมาบริหารจัดการเงินที่เราได้ โดยยึดระเบียบในการฝึกอบรมต่างๆอย่างที่บอกไป นะครับระเบียบการฝึกอบรมอย่างระเบียบการฝึกอบรมตัวหลักเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น3กลุ่ม3กลุ่มคือใคร เขาก็ยังเขียนอยู่ว่าประเภทก ประเภทขประเภทค ส่วนใหญ่ประเภทกเราจะไม่ค่อยได้ทำเราจะทำประเภทขและประเภทค ประเภทขก็คือ ตั้งแต่ ชำนาญการลงมา ชำนาญการพิเศษลงมาแล้วส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอย่างเช่นพวกเราอย่างเงี้ย พวกเราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วเราเป็นคนส่วนใหญ่เราก็จะอยู่กลุ่มประเภทข แต่ถ้าเป็นประเภทคก็คือเป็นบุคคลภายนอกเป็นส่วนใหญ่เราเป็นคนกลุ่มน้อย สมมติว่าวันนี้เราเป็นข้าราชการที่อยู่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยู่ในแม่จันเราอบรมเนี้ยแล้วมีสมมติว่ามีสอบต.มีอะไรมาอีกประมาณ 5-6 คนจัดได้ไหมจัดได้ แต่ตรงนี้เขายังเรียกว่าเป็นการอบรมประเภทขออยู่เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาเป็นประชาชนทั่วไปแล้วเราเป็นคนกลุ่มน้อยก็ต้องเป็นประเภทค
นี่ได้ระดับจากของ
ทำไมเขาแบ่งประเภทอย่างนี้เพราะว่าเขาจะต้องแบ่งในเรื่องของเรทการเบิกจ่าย
เดี๋ยว ไม่รู้
พอเบิกจ่ายเสร็จปุ๊บ
แค่นี้ใช่ไหม
เราก็จะต้องมาดูระเบียบอีกว่า
ไม่ฉันพิมพ์
ถ้านักศึกษาเท่าไหร่
ไม่รู้ ประมาณนี้ใช่ไหม
ประชาชนเท่าไหร่
พิมพ์
พวกเราเท่าไหร่
ไม่รู้
นะครับ
ไม่
ถ้าเป็นการจัดอบรมให้กับพวกเราอย่างเช่นพวกเรามาวันนี้
ไม่ ทรง แต่ฉันพิมพ์มาตรง
เราก็ต้องใช้ระเบียบการฝึกอบรม แล้วก็ระเบียบการจัดงานเป็นตัวใหญ่ ตัวหลัก หมายถึงวันนี้เรามาจัดที่โรงแรม อาหารกลางวัน
ไม่ชนะ
เบิกได้สูงสุดเท่าไหร่300
พิมพ์
บาท แต่เราจะเบิก200เบิก250แล้วแต่เราแต่อาหารเย็นเราจะเบิก300แต่สูงสุดเราเบิกได้350ถ้าเป็นของเอกชนอย่างเงี้ยเราก็ต้องดู เรื่องของค่าตอบแทนวิทยากรถ้ามาอบรมของเราเป็นบุคคลที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็ชั่วโมงหนึ่งไม่เกิน600แต่ถ้าเป็นคนข้างนอกอย่างเช่นที่เราเคยอบรมที่สน.ขิงมาสน.ขิงก็เป็นบุคคลภายนอกแล้วก็มีความเชี่ยวชาญท่านก็จะได้ประมาณสูงสุดก็คือ 1,200 ต่อชั่วโมงแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับบริหารจัดการว่าเรามีเงินที่จะ ให้ค่าตอบแทนเท่าไหร่จะให้สูงสุดหรือเรทลงมาก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการงบประมาณที่เรามี ตรงนี้แต่พอถ้าสมมติว่าเราจัดอบรมเหมือนกันแต่เราจัดอบรมให้กับนักศึกษา ยังไงนักศึกษาก็จะต้องได้70 เบรกก็จะต้องได้25รูปแบบการจัดอบรมเหมือนกัน ค่าตอบแทนวิทยากร ก็จะได้เท่าไหร่
สี่
200 บาท แต่ถ้าพอมากลุ่มวันนี้เป็นการอบรมให้กับประชาชนใช้รูปแบบอบรมเหมือนกัน ถ้าเบิกค่าตอบแทนวิทยากรได้ชั่วโมงไม่เกิน
400
400 แต่ปกติมันเป็นความเคยชินว่าเราจ่าย200 200 200 ใช่ไหมครับ เพราะเราก็ยึดตามในส่วนของเรื่องของอาชีพด้วย เพราะอันเนี้ยเขาไม่เกิน400เราก็ได้ ไม่ได้เราก็ได้ให้เขาได้ แต่ว่าถ้า เป็นลักษณะของอบรมประชาชน อาหารก็สูงสุด120ใช่ไหมครับ เบรกได้เท่าไหร่
50หรือ35
35เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าผู้เข้าอบรมของเราเป็นใคร เรทสูงสุดเท่าไหร่ให้เท่าไหร่ แล้วในกรณีที่เป็นในส่วนของนักศึกษา ถ้าเป็นอบรมที่มาเป็นนั่งบรรยายอย่างเงี้ย ก็เบิกได้คนเดียวเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นลักษณะของการแบ่งกลุ่ม สมมติว่าวันนี้เราอบรมนักศึกษาบรรยายเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นไปเป็นฐานที่1เรื่องวิชานี้ ฐานที่2วิชานี้ ฐานที่3วิชานี้ ฐานที่4เรื่องของเพศศึกษา ฐานเนี้ยเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วเอานักศึกษาเวียนฐาน แต่ละฐานก็จะมี วิทยากรได้ฐานละไม่เกิน2คนที่เบิกจ่ายได้ แต่ก็ไม่เกิน200แต่ถ้าเป็นลักษณะของการเข้าค่าย สมมติว่าเราเข้าค่ายธรรมะ เราเชิญพระ คณะวิทยากรจากที่เป็นพระ หนังสือขอความอนุเคราะห์เราต้องบอกว่าสมมติถ้าเราใช้ที่วัดด้วยเราก็ขอความอนุเคราะห์ใช้สถานที่และคณะพระวิทยากร ถ้าเป็นคณะ เราก็สามารถเบิกในรูปแบบของคณะวิทยากรได้ ชั่วโมงละไม่เกินเท่าไหร่ครับ อันนี้ถามปูพื้นก่อนเดี๋ยวค่อยเจาะ
สอง
ไม่เกินเท่าไหร่ครับ 1,200 บาท ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะสูงสุดคือ600ทุกวันนี้เราจะถ้าเรามีเงินเยอะเงินแยะวิทยากรก็แบบเจ๋งมากเราพึงพอใจเราให้ 1,200 ต่อชั่วโมงเลยก็ได้ แต่เราจะให้เท่าไหร่ลดลงมาก็ได้ จะให้200ก็ได้แต่ไม่เกิน 1,200 ในลักษณะของคณะวิทยากรแต่ถ้าเป็นวิทยากรคนเดียวก็200เนี่ยครับเราจะต้องมาดูให้กว้างๆว่าวันนี้กลุ่มเป้าหมายของเราคือใครอย่างที่บอก เนาะ พูดไปพูดมาก็
คณะนี่ตั้งแต่สองคนขึ้นไป
คณะตั้งแต่2คนขึ้นไปแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ต้องเกินนั้นอยู่แล้วพระวิทยากรนี่คือท่านจะเยอะมากเนาะ เคยอบปกติพวกเราวันเวใช่ไหมครับ <laughs> ไปกลับไปกลับใช่ไหมวันเดียวจบเหรอครับ คือถ้าเป็นลักษณะของคณะวิทยากรเนี่ยเราก็ ใช้ชื่อคนใดคนหนึ่ง เป็นคนเบิกนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ให้ถึง 2,200 หรอก 500 บ้าง 600 บ้างก็แล้วแต่ว่างบประมาณเก็บของเรามีเท่าไหร่แต่คืออันนี้คือระเบียบนะการใช้เงินนะครับ แต่ถ้าวันนี้เราจัดอบรมที่ อบต.ในเขตของแม่จันเราแล้วก็เป็นกลุ่มเป้าหมายของพวกเราเนี่ย
แมว
ค่าอาหารก็จะลดลงเหลือมื้อละ200 200 เช้าเย็นกลางวันเย็นนะแล้วก็เบรกก็เหลือเบรกนะถ้าตามมาตรการประหยัดแต่ก่อนเราจะได้แค่35 บาทแต่ณตอนนี้เขาจะได้50 บาททั้งที่เป็นเอกชนกับ ในหน่วยในสถานศึกษาของรัฐนะครับ ของราชการเนี่ยพวกนี้สิ่งเหล่านี้เราจะต้องรู้เพราะว่าเวลาเราจัดอบรม มันเป็นเรื่องของเกณฑ์การจัดสรรกับเกณฑ์การบริหารจัดการ ในการใช้งบให้ตรงกับ กรอบที่เขากำหนดนะครับคราวนี้พอเรามาพูดถึงเรื่องของ เงินอุดหนุนนะครับ การใช้เงินอุดหนุนนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ 605 605 ไม่ได้ยกเลิกในการใช้ตอนแรก แล้วเขาก็จะมีเงินอุดหนุนตาม 669 ขึ้นมาอีก นะครับก็จะใช้2ตัวครอบคู่กันแต่พอมาเดือนพฤษภาของปี 63 เขาก็ยกเลิกทั้ง 605 และ 669 นะครับมาใช้107 1089 แทนคราวนี้ 1089 เงินอุดหนุนเราใช้อะไรได้บ้าง
ใส่อะไร
มันก็มีทั้งหมด 14 รายการค่าตอบแทนวิทยากรสอนเสริม นะครับ อันที่หนึ่งนี่คือเป็นค่าตอบแทนบุคลากรในการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือ วิทยากรสอนเสริมนะครับค่าตอบแทนคณะกรรมการเทียบโอน นะครับ ครูประจำกลุ่มแล้วก็ค่าปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ ค่าปฏิบัติงานนอกเวลาราชการสมมติงานการศึกษาขั้นพื้นฐานตอนนี้ลงทะเบียนนักศึกษาใหม่ก็ต้องลงทำรายงานผู้จบอีกจะต้องออกระเบียนแสดงผลการเรียนอีก ตรงนี้เวลาทำงานทำปฏิบัติงานนอกเวลาเป็นงานปกติแต่ถ้าทำแล้วไม่ทันแล้วทำให้เกิดความเสียหายต้องเร่งแล้วทำปฏิบัติงานนอกเวลาราชการได้เลยในการใช้เงินอุดหนุนแต่ตอนนี้มันก็จะมีเงินปฏิบัติงานนอกเวลาราชการอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทใช่ไหมครับเราก็ใช้ตัวนั้นก่อนถ้าไม่พอเราถึงมาใช้ตัวนี้ นะครับ ต่อไปหมวดที่2คือจ้างบุคคลภายนอกนะครับ ตามที่กระทรวงการคลังกำหนด นะครับ ก็จ้างครูสรชนะครับ ของพวกเรามีครูสรชไหมครับ
คนตรวจก็ตรวจหลาย
มีกี่คนครับแม่จัน3คน
ทำอะไร
หานักศึกษาไหวไหม80 <laughs> ถ้าไม่ถึง80ต้องจ้างรายหัวนะ ต้องหาให้ได้ คราวนี้ มีครูประจำกลุ่มปวช ครูสอนคนพิการ ครูสอนเด็กเร่ร่อน เด็กเร่ร่อนน่าจะมีเฉพาะอำเภอเมืองมั้งครับเนาะ ใช่ไหม
มันมีอยู่อะค่ะ
เร่ร่อนเมืองมีไหม
น่าจะมี
นั่นแหละ ต่อไปจ้างบุคลากรที่สนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือมีเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลและนักวิชาการศึกษา นะครับ ค่าใช้จ่ายในการวัดผลประเมินผลนะครับ ค่าประชุมการจัดทำข้อสอบ ค่าประชุมในการจัดทำข้อสอบหมายถึงถ้าสมมติเราจะใช้เงินอุดหนุนในการพัฒนาบุคลากรในการจัดทำข้อสอบในรายวิชาเลือกที่เป็นบทบาทหน้าที่ของสถานศึกษาต้องเป็นคนดำเนินการเนี่ย เราก็ใช้งบตรงนี้ได้นะครับ ค่าจัดทำข้อสอบก็คือหมายถึงค่าใช้จ่ายในการ จัดจ้างพิมพ์ในการ พิมพ์ต้นฉบับข้อสอบนะครับ ในรายวิชาเลือก แต่เวลาที่เราทำจัดจ้างเนี่ย เราจะต้องแต่งตั้งคณะกรรมการควบคุม หมายถึงเราเอาคณะกรรมการควบคุมนั่นคือเอาต้นฉบับไปที่ร้านถ่ายเอกสารนั่งเฝ้าเลย นะครับ แล้วค่าดำเนินการสอบ แล้วค่าดำเนินการตรวจกระดาษคำตอบ
นางบอกว่า
ตรวจกระดาษคำตอบมันก็จะมีแบบปรนัยกับอัตนัย ถ้าอัตนัยก็ได้ข้อละ ไม่เกินกี่บาท 2 บาท ถ้าปรนัยก็ชุดละ ไม่เกิน 2 บาท แต่พวกเราฟรี เพราะใช้เวลาราชการทำ <laughs> ตรงนี้ลักษณะนี้คือมันจะมี คือสถานศึกษาของกศน.เรามีกว้างเนาะ อย่างเช่นเรื่องของค่าจัดทำข้อสอบเนี่ยสำนักงานกศน.ก็จะกันเงินอุดหนุนไว้สำหรับที่จัดจ้างทำข้อสอบในการที่ใช้ข้อสอบในรายวิชาบังคับเลือกกับรายวิชาบังคับ ก็เป็นค่าของในการดำเนินค่าประชุมในการจัดทำข้อสอบหมายถึงว่าเขาก็จะมีการคัดข้อสอบ เขาก็จะมีการประชุมคัดข้อสอบในระดับภาคบ้างในระดับของสำนักงานกศน.แล้วก็เพื่อมาเป็นต้นฉบับในการจัดทำข้อสอบพอจัดทำข้อสอบเสร็จปุ๊บก็เป็นค่าดำเนินการสอบก็คือที่เราเป็นค่าบำรุงสถาน ที่เป็นค่าตอบแทนค่าอาหาร นะครับในการตรวจกระดาษคำตอบตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วการตรวจกระดาษคำตอบจะใช้กับสถาบันทางไกล นะครับสถาบันทางไกลเนี่ยการวัดผลประเมินผลของสถาบันทางไกลก็จะแตกต่างกับเรา เขาจะวัดผล 80-20 นะครับ ค่าดำเนินการสอบ พวกเราก็ดูว่าถ้าเราใช้ 1-5 ห้อง ก็จ่ายค่าชดเชยสนามสอบ 1,000 บาท ถ้า 6-10 ห้องก็ 2,000 11-20 ก็ 3,000 ถ้า 20 ห้องขึ้นไปก็หมายถึงว่า 21 ห้องนะครับก็ 4,000 ปกติแม่จันใช้กี่ห้อง ถ้า 10 ถึง 12 ก็ค่าชดเชยสนามสอบก็ไม่เกิน 3,000 บาท นะครับ ค่าตอบแทนคณะกรรมการ นะครับ ก็ไม่เกิน 300 บาทต่อครึ่งวันนะครับไม่เกิน 600 บาทต่อวันค่าเครื่องดื่มวันละไม่เกิน 30 บาทต่อคนนะครับ อันนี้คือค่าตรวจกระดาษคำตอบ ปรนัยวิชาละไม่เกิน 2 บาทต่อผู้เข้าสอบ 1 คน แต่ถ้าอัตนัยก็ไม่เกิน ข้อละ 2 บาทต่อคน ถ้า 5 ข้อเราก็ได้ชุดนี้เราก็ได้ 10 บาท แต่ถ้าเป็นปรนัยชุดนี้เราก็ได้ 2 บาท นะครับขึ้นอยู่กับจำนวนคนต่อไป ในรายการที่ 4 ค่าใช้จ่ายในการพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือประชุมอบรมสัมมนาศึกษาดูงานเพิ่มประสิทธิภาพครู นะครับ
งั้นส่งให้เงินแล้วก็เก็บ
สนับสนุนการจัดการศึกษาด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับตรงนี้สื่อวัสดุอุปกรณ์ก็ซื้อได้นะครับ
ใคร
ค่าใช้จ่ายในการนิเทศติดตามนะครับเป็นการ
เราจะทิ้งใส่ขนาดนักเลย เราจะทิ้งใส่ขนาดนักเลย
ประชุมค่าเดินทางค่าวัสดุสำหรับการนิเทศนะครับ
เออ เดี๋ยว
ค่าธรรมเนียมการโอนเงินผ่านธนาคาร
วันนี้เดี๋ยวมาจัดการ
โอเค
นะครับ
เออ
ค่าสาธารณูปโภค
ไปส่ง ที่
สำหรับสถานศึกษาหรือสถานที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน นะครับ
เอากูดอยเอา
ตรงนี้ถ้าสมมติว่า เป็นสถานศึกษาเป็นกศน.ตำบลที่สร้างโดยใช้งบประมาณเขาก็จะมีงบประมาณในเรื่องของค่าสาธารณูให้อยู่แล้ว นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น สถานศึกษาที่เราขอใช้ นะครับเราก็สามารถเบิกค่าไฟค่าน้ำประปาได้ นะครับ แต่เราจะต้องทำหม้อให้เป็นกศน.สมมติอย่างป่าแดดเนี่ยก็จะมีป่าแงะที่เดียวที่จ่ายค่าไฟเพราะว่าเราก็ไปขอแล้วก็ทำหม้อเป็นของกศน.ป่าแดดกศน.ตำบลป่าแงะแต่ถ้าเป็นของกศน.ตำบลสร้างเขาก็ใช้งบที่จะสั่งค่าสาธารณูมาอยู่แล้วแต่ของป่าแงะเราก็ใช้งบอุดหนุนเบิกให้นะครับ
โลกจะที่
ต่อไปเป็นค่าบริหาร หน่วยงานสนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน พื้นฐานของสถานศึกษานะครับก็คือเรื่องของการซ่อมแซมอาคารหรือสิ่งก่อสร้างของสถานศึกษา นะครับสิ่งที่เราจะต้องดูว่าอาคารที่ได้งบก่อสร้างของแม่จันมีไหมครับ
อืม
กศน.ตำบลสร้างใหม่นะ ไม่มีเหรอครับ
อืม
พอกศน.ตำบลสร้างใหม่เนี่ย เขาก็ ที่ได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานกศน.จังหวัดนะครับวงเงินไม่เกิน 50,000 บาท
ไปให้โต๊ะ
แต่ เราจะทำทันทีไม่ได้
ไป
นอกจากเกิดกรณีจำเป็นเร่งด่วน
ป่อไปโต๊ะ
ถ้าไม่ทำ เกิดปัญหากับกศน.นะครับได้แต่ถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งที่ เราได้รับหนังสืออนุญาตให้ใช้จากหน่วยงานเป็นการซ่อมแซมเล็กน้อยเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะครับก็ขอความเห็นชอบจากจังหวัดได้วงเงินไม่เกิน
ป่อไปห้าละออนไปเนอะ
20,000 บาท
อันนี้ป่อไปห้าละออนไปเนอะ
ซ่อมแซมเล็กน้อยนะครับ
เสียงเล็กน้อย
เหมือนถ้าอย่างเช่นกรณีของป่าแดดตอนนู้นเนี่ยมันยังไม่เปิดกรอบในเรื่องของการบริหารจัดการในส่วนของ
ป่อไปห้าละออนไปเนอะ
ค่าซ่อมแซมตรงนี้ คราวนี้มีเทศบาลเขาไปตัดต้นไม้ แล้วก็ล้มลงที่อาคารแล้วหลังคาแตกอย่างเงี้ยฉะนั้นถ้าตัวนี้เราจะต้อง ทำถ่ายรูป แล้วก็ให้กศน.ตำบลบันทึกรายงานมาที่เราแล้วเราก็ต้องทำเรื่องขอความเห็นชอบที่กศน.จังหวัด เพื่อที่จะซ่อมแซมเพราะว่าเกิดความเสียหายนะครับ
อืม
เป็นการเยียวยาเบื้องต้น แต่ณตอนนี้เนี่ยพอเขามีคำสั่งในคำสั่งของปลัดกระทรวงศึกษา1089เนี่ยเขาก็จะเปิดกรอบตรงนี้ให้กับเรานะครับเราก็ไปดูว่าเราจะซ่อมแซมตรงไหนของกศน.ตำบลนะครับ การบำรุงทรัพย์สินของสถานศึกษานะครับเช่นคอมพิวเตอร์เครื่องพิมพ์เครื่องถ่ายเอกสารนะครับค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการนะครับ เรื่องของค่าใช้จ่ายในการจัดงานประกวดแข่งขันการศึกษาขั้นพื้นฐาน ถ้าเรามีการประกวดพวกของโครงงานที่เราเชิญวิทยากรภายนอกนะครับที่ไม่ใช่เป็นของพวกเราเองก็สามารถเบิกค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้นะครับ การบริหารจัดการภาคีเครือข่ายสำหรับเหมาจ่ายตามรายหัวของผู้เรียนนะครับ
สามารถเป็น
การเพิ่มค่าครองชีพณตอนนี้พวกเราไม่มีแล้วเนาะ เพิ่มค่าครองชีพซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
ที่ว่า
ตอนที่เราปรับ รัฐบาลปรับให้เงินเดือนของพวกเราทุกคนต้องเป็น 15,000 ถ้าคนไหนเงินเดือนไม่ถึงเขาก็เพิ่มเงินค่าครองชีพให้เพราะรวมกันกับเงินเดือนเรารวมกับค่าครองชีพตรงเนี้ยมันจะได้ 15,000 ใช่ไหมครับ ใครเป็นรุ่นนั้นบ้าง
อืมมันก็ไม่ถาม
ฮะรุ่นวัยรุ่นกันหมดแล้วที่เหลือ ไม่เคยได้เงินค่าครองชีพเลยเหรอครับ ป้าสุปวีต้องได้แน่ๆ เอาต่อไปที่เกี่ยวข้องกับพวกเราที่เราจะต้องรู้ก็คือเรื่องของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ ค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนพวกเราจะต้องดูว่า ค่าอาหารว่างและเครื่องดื่มนะครับวันละไม่เกิน2มื้อ มื้อละไม่เกิน25บาทก่อนหน้านี้เนี่ยกี่บาท
ความหมาย
20บาทใช่ไหมครับตอนนี้ก็เพิ่มมาที่25บาทนะครับ
คือความหมาย
อาหารมื้อละไม่เกิน70บาท ที่พักตามเรียกเก็บโดยประหยัดนะครับ ค่ารับจ้าง ค่าสถานที่นะครับตามเรียกเก็บตามพิจารณาให้พิจารณาหน่วยงานของรัฐเป็นอันดับแรกค่าวัสดุตามความเหมาะสมนะครับค่าเข้าชมค่าบริการแหล่งเรียนรู้ตามที่เรียกเก็บยกเว้นแหล่งเรียนรู้ของกศน.นะครับค่าตอบแทนวิทยากร ถ้าสอนเสริมไม่เกินชั่วโมงละ200นะครับการสอนเสริมเนี่ยบางคนถามว่าสอนเสริมได้วันละเท่าไหร่กี่ชั่วโมงเขาไม่ได้ระบุเขาให้อยู่ ที่ดุลพินิจของ ผู้บริหารสถานศึกษา แต่อย่างที่เรารู้ว่า ถ้าเราจะสอนเสริม5ชั่วโมงต่อวันได้ไหม
วันผูกตอน
ได้
ตอน
แล้วนักศึกษาจะกินข้าวที่ไหน
ก่อนป้าตอน วันไปซื้อก็คือตอน
เพราะมันเบิกไม่ได้ปกติเขาก็จะทำวันละ3เสร็จปุ๊บก็กลับไปกินข้าวบ้านใครบ้านมันนี่แหละ เพราะมันเบิกไม่ได้นะครับแล้วก็ค่าของเรื่องของกิจกรรมเข้าค่ายนะครับวิทยากรเป็นหมู่คณะชั่วโมงละไม่เกิน 1,200 นะครับ ผู้เข้าค่ายต้องไม่น้อยกว่า40คน เจ้าหน้าที่ควบคุมเบิก
อืม
กิจกรรมเบิกจ่ายอาหารที่พักโครงการเท่ากับอัตราของผู้เรียนงดเบิกค่าใช้จ่ายไปราชการยกเว้นค่าพาหนะ
น่าจะเป็น
ตรงนี้หมายถึงอะไร
3 ชั่วโมง
นะครับหมายถึงถ้า เราจัดอบรมค่ายคุณธรรม แล้วครูที่ไปด้วย ครูบอกว่าครูไม่เบิกค่าอาหาร70ค่าอาหารว่าง25แต่ขอเบิกเบี้ยเลี้ยงวันละ240ไม่ได้ นะครับ พอเราไปค่ายกับผู้เรียนผู้เรียนกิน70ครูก็ต้องกิน70เบรก25ก็ต้องกิน25เท่ากับผู้เรียนแล้วไม่สามารถที่ใช้งบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้ อย่างเช่นวันนี้ป่าแดดพานักศึกษาไปเข้าค่ายที่ตชด.เชียงคำ ครูที่ไปก็จะต้องกินข้าว70 บาทต่อมื้อเท่าผู้เรียนเบรก25 บาทเท่ากับผู้เรียน แล้วค่าที่พักเขาคิดค่าที่พักหัวละ70 บาทเราก็ต้องจ่าย70 บาทเท่ากับผู้เรียน ทุกอย่างเบิกจ่ายเหมือนกันยกเว้นงบประมาณ ฉะนั้นเวลาทำโครงการ โครงการทั้งหมดใช้เงินเท่าไหร่แบ่งเป็นเงินพัฒนาผู้เรียนสำหรับผู้เรียนกี่คนเท่าไหร่ งดอุดหนุนจัดการเรียนการสอนใช้กับครู เท่าไหร่ เรทเดียวเท่ากัน ห้าม ในตัวโครงการห้ามระบุว่าใช้งบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน70 25ของครูค่าใช้จ่ายไปราชการวันละ240 บาทคูณ10คน เป็นไงไม่ได้ นะครับจะต้องเบิกจ่ายเหมือนผู้เรียนยกเว้นงบประมาณเท่านั้น ตรงนี้ชัดเจนเนาะ ไม่ใช่ว่าพอไปอบรมสถานที่เดียวกันเรทครูกินได้200เพราะเป็นหน่วยงานของรัฐนักเรียนได้70ครูเบิก200นักเรียนเบิก70อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับต้องเบิกเรทเท่ากับผู้เรียนงดเบิกค่าใช้จ่ายไปราชการยกเว้นค่าพาหนะค่าพาหนะในที่นี้หมายถึง อย่างเช่น พอเราจ้างเหมาสมมติว่าจ้างเหมารถบัสรถโดยสารเนี่ยเนาะ รถบัสเราจะต้องระบุในการจัดจ้างว่านั่งได้ ไม่เกินเท่าไหร่ ใช่ไหมครับมันก็จะเป็น40ที่นั่ง45ที่นั่ง สมมติว่าถ้าเราเอานักศึกษาเงื่อนไขถ้าเราจะเบิกในลักษณะของเป็นค่ายแล้วก็เบิกค่าตอบแทนวิทยากรเป็นหมู่คณะที่400 1,200เนี่ยผู้เรียนจะต้อง40คนขึ้นกลายเป็นว่าพอผู้เรียน40คนขึ้น มีครูไปอีก10เป็น50พอ50เสร็จปุ๊บเนี่ย ผู้เรียนนั่งในรถบัสแล้ว40คนครูไปนั่งอีก5คนเป็น45จบนะครับแล้วเหลืออีก5คน ขออนุญาตใช้รถ ส่วนตัวไปได้ต้องระบุในโครงการว่าเป็นค่ารถยนต์ส่วนตัวอีก1คันสำหรับใครบ้างก็ต้องขออนุญาตมาที่จังหวัดแต่ถ้าใช้รถของผู้บริหารไปเองและมีใครไปบ้างก็ผู้บริหารสามารถอนุญาตตัวเองได้ ในจังหวัดหรือว่าในพื้นที่จังหวัดเขตติดต่อ ตรงนี้นะครับ สงสัยตรงนี้ไหมครับ ห้ามเอาเบี้ยเลี้ยงและแอบกินข้าวกับนักผู้เรียนไม่ได้นะ <laughs> ผู้เรียนไป40เบิกหัวละ70 70แล้วครูไม่เบิกแล้วไปกินกับผู้เรียนแล้วก็เก็บตังค์ไปเต็ม240เนี่ยเขาห้ามทำอย่างนี้นะครับเขาระบุชัดเจน
ใครอ่ะ
มีคน
กรรมการตัดสินนะครับในการจัดประกวดต่างๆตามกรอบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับชั่วโมงละไม่เกิน200บาทไม่เกิน5ชั่วโมงในที่นี้
เป็นคนหา
คือมันก็จะมีเรื่องของที่เราจัดประกวดตัดสินเรื่องของโครงงานแล้วก็มีอันสุดท้ายที่ว่าในกรอบที่เป็นการจัดกิจกรรมพัฒนาเสริม
จะไปแล้วเหรอจ๊ะ จะไปแล้วเหรอจ๊ะ
มันจะน้องเขิน
หลักสูตร ของผู้เรียนที่ เป็นเรื่องของส่งเสริมความสามารถผู้เรียนอะไรเงี้ย บางที่บางสถานศึกษาที่เขาจัด
อู้มา
จัดเรื่องของเปิดบ้านวิชาการอะไรเงี้ย บางอำเภอเขาก็ทำกันแล้วก็จะเป็นด่านเป็นด่านเป็นด่านแล้วก็มีการประกวด นักร้องของแต่ละตำบลอะไรเงี้ยมีการประกวดหางเครื่องของแต่ละตำบลพวกนี้ถ้าเราเชิญบุคคลภายนอกมาก็ได้ชั่วโมงละไม่เกิน200บาทนะครับวันหนึ่งก็ต้องไม่เกิน5ชั่วโมงยกเว้นกิจกรรมของกีฬา นะครับ แล้วเรื่องของการที่พาผู้เรียนไปอย่างนี้เนี่ย คือถ้าระเบียบการฝึกอบรมนะครับถ้าพวกเราไปไหนใช่ไหมครับถ้าเราไปดูงานเราก็จะสามารถเบิก ของสมนาคุณได้ไม่เกินทีละ 1,500 ใช่ไหมครับ แต่ถ้าในลักษณะของการไปของผู้เรียนเราจะเบิกค่าสมนาคุณไม่ได้เราจะต้องเบิกเป็นลักษณะของค่าเยี่ยมชมค่าเข้าดูอะไรพวกนี้ เราจะเบิกค่าของที่ระลึกหรือของสมนาคุณอย่างเงี้ยไม่ได้ในส่วนของการพาผู้เรียนไปศึกษาดูงานไปพวกนี้ ตรงนี้เราต้องระวังนะครับสมมติถ้าเราไปศูนย์วิทย์ เราก็จะเบิกไม่ได้เพราะศูนย์วิทย์เนี่ยเป็นสถานศึกษาของกศน.ก็จะต้องเข้าชมฟรี แต่ถ้าสมมติเราพานักศึกษาไปดูเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นตชด.ที่เชียงแสนที่ดังๆนะครับที่เขาไปกันนะราชประชานุเคราะห์อะไรนะถ้าอย่างเงี้ยถ้าเขามีค่า เข้าชมเราก็ต้องจ่ายค่าเข้าชมเราจะเบิกค่าเป็นของที่ระลึกให้เขาไม่ได้ เราต้องเบิกเป็นค่าธรรมเนียมหรือค่าในลักษณะอื่นนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของกีฬา อาหารว่างเครื่องดื่มนะครับคนละไม่เกิน25บาทต่อวัน ต่อวันนะครับไม่ใช่ต่อมื้อถ้าเป็นลักษณะกีฬาตอนนี้ ในวันแข่งขันก็ ถ้าในวันซ้อมเบิกได้ไม่เกิน15วันนะครับถ้าวันซ้อม ก็70บาท ประกันอุบัติเหตุนะครับแต่ก่อน25บาทตอนนี้เป็น35บาทต่อคนต่อครั้งนะครับ กรรมการนะครับไม่เกิน500พวกนี้เรา วางแผนกันไว้แล้วแต่ว่าไม่ได้จัดใช่ไหมครับโซนนู้นจัดไหมครับ
ไม่ได้จ่าย
ไม่ได้จัด ลุ่มน้ำลาวจัดทันพอดี
เป็นที่จริง
คงปีนี้คงฟาวแล้วล่ะครับ ก็เลยบอกผอ.จังหวัดบอกว่า รอบนี้ถ้าจัดให้รับผิดชอบกีฬาวอลเลย์บอลครูชายไม่เอาแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ ทีมแตกกระจายไปหมดแล้ว ไปบรรจุอยู่ที่แพร่คนหนึ่ง ต้นไปบรรจุอยู่ลพบุรี ไปบรรจุนครสวรรค์คนหนึ่ง ไปบรรจุเนี่ยนุก็จะไปถลางอีกคนหนึ่ง ไม่มีแล้ว คราวนี้ก็ต้องมอบให้กับแม่ฟ้าหลวงที่มีครูมาใหม่ที่เป็นเด็กวัยรุ่นนะ <laughs> นะครับ พวกนี้พวกเรารู้อยู่แล้วเนาะ จะต้องบรรยายต่อไหม เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องกีฬาต่อ ถ้าณตอนนี้คือ 2:30 เชิญรับประทานอาหารว่างนะครับ เดี๋ยวเขาจะบอกเป็นผู้บรรยายที่ไม่ดี
เมา